ค่ะแอดซิมาสรุปนะคะสรุป ตัวเลขแนวทางให้นะคะเนาะเฮ็ดในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะก็มีของอาจารย์นงนะคะของอาจารย์นงของบ่าวนง ของบ่าวนงของเซียนชนไก่แล้วก็ของ เอฟ ซี ฟังโขงนะคะแต่ว่าของอาจารย์แดงแอดได้ลงมือเสาร์นี้นะคะเดี๋ยวมาเบิ่งในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะเนาะมีสี่ท่านนะคะที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้กับทางช่องนะคะ เมื่อเช้านี้อาจารย์แดงลงไปให้แล้วนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งอีกครั้งกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะนะคะมาดูอีกครั้งนะคะ ว่าเข้ากันบ่นะคะกับ สามสาม สำนักนี่นะคะของบ่าวนงเซียนชนไก่นะคะ เอฟ ซี ฝั่งโค้งนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะ ค่ะ ของอาจารย์แดงนะคะของอาจารย์แดง เพิ่นไหมานะคะ บนล่างวิ่งรูดเด่นที่สองรองที่หก เด่นที่สองรองที่หก จับคู่ สองห้า สองหกสองเก้า หกห้าหกหกหกเก้านะคะนี่แหละค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์แดงนะคะนี่ค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าได้ได้ลงหายแล้วเนาะค่ะเนาะได้ลงหายแล้วนะคะ แล้วก็ เป็น ของ เอฟ ซี ฝั่งโขงนะคะในคลิปเดียวเลยนะคะ เอฟ ซี ฝั่งโขงหายมากนะคะ บนล่างวิ่งลูดเด่นที่แปดรองที่เจ็ดนะคะเด่นที่แปดรองที่เจ็ดจับคู่เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดสามแปดสี่แปดห้านะคะ ค่ะเด่นที่แปดเด้อนะคะเด่นที่แปดนะคะ แคปท่านบอลนะคะแคปแคปไปทะเบิงเลยนะคะเนาะนะคะ สี่ท่านสี่อาจารย์นะคะที่สั่นสี่อาจารย์ที่แอดเสียมาลงให้นะคะเฮ็ดเป็นคลิปเดียวเลยนะคะเนาะนะคะ เพราะว่าบางที่เป็นทรงมาแล้วนะคะกับบางที่มันก็บ่ได้ลงนะคะ อย่างหน่อยเขาก็เฮ็ดตรงว่าแปดนาทีนะคะมันก็บ่ถึงแปดนาทีนะคะเนาะนะคะ แล้วก็ ต่อมานะคะต่อมาเป็นของเซียนชนไก่นะคะของเซียนชนไก่นะคะ บนล่างวิ่งลูดเด่นที่สองรองที่เจ็ด เด่นที่สองรองที่เจ็ดนะคะ จับคู่สองห้า สองสี่สองห้าสองหกนะคะ สองสี่สองห้าสองหกนะคะแล้วก็เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะ แต่ว่าส้นกันอยู่สาม สามสำนักนะคะสามอาจารย์นะคะสองนี่นะคะส้นกันนะคะเนาะนะคะ สองมาแรงนะคะสองกับสิมาอีกบ่นะคะพี่น้องนะคะ เพราะว่า ออกมือวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็ออกแปดสองนะคะวันจันทร์มากก็มาออกเจ็ดสองนะคะ นะคะ บ่แน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราบ่ฮู้จักว่าตัวเลขแนวทางมันจะออกตัวใดนะคะ เราก็แค่ว่าเอามาแบ่งปันกันนะคะนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นของบาวโนงนะคะบาวโนงนะคะ บนล่าง ตัวเดียวนะคะเน้นตัวเดียวคือสองนะคะ เลขติดเพิ่นก็คือติดสามกับติดเก้านะคะ แอดลืมเขียนเลขติดลงให้นะคะติดสามกับติดเก้าก็คือสองสามสองเก้านะคะเดี๋ยวแอดเขียนลงให้นะคะ ติดสามกับติดเก้านะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แอดลืมเขียนของบาวนงลงให้ เลขติดเพิ่นนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันสี่สำนักนี่มิตัวเดียวกันบ่ ติด สามกับเก้า นะคะ ติดสามกับเก้า คันบ่มักนะคะก็เอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้นะคะเนาะนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ มีสำนักไหนบ้างนะคะที่เขากันบ่นะคะ ส่วนกันอยู่ที่ของเซียนชนไก่นะคะ เอามาเปรียบเทียบให้กันเบิ่งนะคะเนาะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เปรียบเทียบให้เบิ่ง พัดลม เปิดพัดลมนะคะ เอาไฟลืม ลืมเปิดพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆลืมเปิดไฟ นะคะนี่ค่ะ ของบ่าวนงนี่นะคะกาเด่นสองนะคะมาสองตัวเดียวของเซียนส้นไก่กับสองตัวเดียวนะคะ แต่ว่าบ่มีสองสามเด้อนะคะของเซียนส้นไก่มีสองสี่สองห้าสองหก ของบ่าวนงมีสองสามกับสองเก้านะคะนี่นะคะ แล้วก็มีอีกอาจารย์หนึ่งนะคะที่ติดนะคะก็คืออาจารย์แดงนะคะ ของอาจารย์แดงมาเบิ่งกันก่อนนะคะ ของอาจารย์แดงนะคะ เอาบอมโอ้มีเข้ากันสองเก้านะคะ ชนกันที่สองเก้านะคะ ค่ะ ของอาจารย์แดงมีสองห้านะคะเด่นที่สองคือกันพี่น้องเด่นที่สองสองห้าสองหกสองเก้าหกห้าหกหกหกเก้า เข้ากันที่สองเก้านะคะเข้ากันที่สองเก้าเนี่ยค่ะเข้ากันที่สองเก้านะคะแล้วก็เป็นของ เอฟ ซี ฝั่งโค้งนะคะ เอฟ ซี ฝั่งโค้งเข้ากันบ่พี่น้อง บ่เข้านะคะ พอ เอฟ ซี ฝั่งโค้งนี่ให้เจ็ดกับแปดนะคะให้บ่คือหมู่นะคะ เจ็ดกับแปด แต่ว่าเข้ากันอยู่กับสำนักหนึ่งนะคะสำสำนักไหนนะ นี่ค่ะเข้ากับของเซียนชนไก่นะคะ เอฟ ซี ฝั่งโค้งนะคะเข้ากันที่ เจ็ดนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้าตรงกันเจ็ดสี่กับเจ็ดห้านะคะ ตรงกันกับเจ็ดสี่เจ็ดห้านะคะ ของเซียนชนไก่นะคะ มีตรงกันสองเก้านะคะสองเก้าเจ็ดสี่เจ็ดห้า มีแค่นี้นะคะที่ติดที่ชนกัน สองเก้าเจ็ดสี่เจ็ดห้ามีสามคู่สามชุดเท่านั้นเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ คือว่าชนกันนะคะ สองมาแรงนะคะสองมาแห้งเด้อนะคะ สองมาแรงนะคะ จับ คู่นะคะกับสองหานะคะของเซียนชนไก่กับเขากันกับของอาจารย์แดงนะคะ สองห้า ค่ะ เอาค่ะแคปกันท่านบอพี่น้องนะคะ ท่านบอจ่าค่ะ นี่แหละค่ะสี่สี่สำนักนะคะมีของอาจารย์แดงนะคะ ของอาจารย์แดงนะคะแคปหน้าจอไปเลยนะคะของอาจารย์แดง บนล่างวิ่งลูดสองกับหกเด่นที่สองจับคู่สองห้าสองหกสองเก้าหกห้าหกหกหกเก้านะคะของอาจารย์แดงนะคะแคปไปเลยนะคะ แล้วก็ของ เอฟ ซี ฝั่งโขงนะคะบนล่างวิ่งลูดเด่นที่เจ็ดโอเด่นที่แปดรองที่เจ็ดจับคู่เจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสามแปดสี่แปดห้าแคปหน้าจอไว้เลยนะคะพี่น้องนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นของบาวนงนะคะบนล่างวิ่งลูดสองตัวเดียว เลขติดมิดสามกับเก้านะคะจับคู่สองสามกับสองเก้านะคะนะคะ ต่อมานะคะเป็นของเซียนชนไก่นะคะ นะคะ บนล่างวิ่งลูดเด่นที่สองรองที่เจ็ดจับคู่สองสี่สองห้าสองหกเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเอาละค่ะทั้งหมดสี่สำนักนะคะสี่สำนักสี่อาจารย์นะคะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะคะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะตัวเลขแนวทางนะคะของบาวนงของเซียนชนไก่ของอาจารย์แดงนะคะแล้วก็ของ เอฟ ซี ฟังโขงก็แล้วกันนะคะที่ได้เอา มาแบ่งปันนะคะ ให้ ไปเบิ่งเป็นแนวทางเด้อนะคะลาวพัฒนานะคะท่านใดมากกระจัดท่านใดขัดกระพานนะคะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ